ครับวันนี้ เราจะมาสาธิตวิธีใส่กาบเรือ นะครับกาบเรือเราจะนำไม้มานะครับสองเส้นนะครับ ซึ่ง แล้วแต่ความบางความหนาที่เราชอบนะครับ แต่นี่ก็อยู่ประมาณ1 มิล นะครับ1 มิล วันนี้เราจะมา ทำขั้นตอนของการใส่กาบเรืออุปกรณ์เรามีดังนี้ครับ1กรรไกร2กาวร้อนกระดาษทรายเก่าๆก็ได้นะครับแล้วก็กระดานไม้แล้วก็มีคัตเตอร์ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือกิ๊บดำครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือกิ๊บดำ เราเตรียมกิ๊บดำออกมานะครับมีเท่าไหร่ เราจะใส่กิ๊บดำนะครับ กล้อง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  มือกล้องบนเรื่องเลย
มาหายด้วย
กล้องกล้องมานี่ใกล้ๆกล้องกล้องมาใกล้ นะครับเวลาวิธีเราใส่นะครับเราจะใส่จากท้ายนะครับ อู่นี้นะครับจะใส่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับเราจะใส่จาก ท้ายโอ้เนาะเอาแบบสดๆเลยเนาะเขาจะใส่จากหมอนท้ายนะครับ
มาหายด้วย
เปลี่ยนผู้ที่สองเลยมือกล้องฝากติดไลค์ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยครับ เราจะใส่จากข้างหลังนะครับนี่ครับวิธีใส่เราก็นำกิ๊บดำมา1ตัว ครับตัวที่1ตัวที่2นะครับ แล้วก็หนีบมาเรื่อยๆนะครับ ดูไปทีละขั้นตอนนะครับ นี่ครับเรานำกิ๊บดำมา หนีบใส่เรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่กิ๊บดำ เป็นระยะห่างนะครับ พอมาถึงตรงหัวเราก็ ตัดออกนะครับตัดออกเลย ได้ขนาดตามที่เรามาร์กไว้ เราก็ตัดออก เราก็ใส่ไปอีกนะครับ เราก็ใส่ นะครับตรงนี้เราใส่เพื่อที่เราจะใส่หูกระต่ายนะครับเราก็ เหลือไว้นะครับเราจะใส่หูกระต่าย เราก็จะเหลือไว้ใส่หูกระต่ายตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะนำกาวร้อน เราจะนำกาวร้อนนะครับ ลงไปหยดลงไป บริเวณที่เราต้องการ นะครับนี่สดๆเลยครับ สดๆนำกาวร้อนนะครับ
สดๆเลย
เราจะนำกาวร้อนนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่เรา จะใช้นะครับเราก็นำกาวร้อนอัดลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะอันนี้ทำข้าง มันจะอยู่อันนี้ข้างขวานะครับกาบข้างขวา นะครับเรานำกาวร้อนลงไปแล้วเราก็ วันนี้เราก็หนีบเป็นระยะระยะเลยครับ มันจะได้แน่นๆนะครับ คลิปนี้เราไม่มีตัดต่อนะครับเราสดๆเลยครับ ฝากช่อง หมอผี Channel ด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็ใกล้จะครบพันแล้ว <laughs> ซอยๆกันทำมาหากินนะพี่น้อง หนีบให้มันครบไปเลย มีเท่าไหร่หนีบไปให้หมด เราสอนทำง่ายๆขั้นตอนเราไม่มียากนะครับ เราให้ดูเลยวิธีใส่กาบเรือ นะครับ เราก็ได้นั้นเราก็ช่วงท้ายเราก็อัดลงไปอัดกาวลงไป อัดลงไปเยอะๆเราก็มาดูว่า กาวที่เราอัดลงไปมันสนิทมันแห้งยัง นะครับออกมาก็จะประมาณนี้ นะครับ บางคนสงสัยว่าทำยังไง นะครับเอาดูเราดูอีกข้างหนึ่ง เราแต่งไม้ให้ได้อีกแล้วนะครับ เราก็นำไม้อีกข้างหนึ่ง บรรจุลงไป ไม้เรานี่นะครับ เราก็จะบรรจุลงไปอีกหนึ่งข้าง อีกหนึ่งข้างอีกหนึ่งข้าง พอเสร็จแล้วก็หนีบ เราก็หนีบหนีบหนีบเหมือนเดิมครับ เหมือนข้างที่แล้ว เราหนีบเหมือนเดิม กิ๊บดำนี่แนะนำว่าซื้อมาไว้ที่ละ200ตัวเลยนะครับ มันไม่พอครับ แล้วก็หนีบมันลงไป หนีบมันลงไป ดูไปทีละขั้นตอนนะครับ หนีบไปเรื่อยๆ ถึงบางช่วงนะครับ มันจะหนีบยากหน่อย เราก็เว้นไว้ก่อน แล้วก็หนีบลงไปอีก เราก็แกะข้างที่มันแห้งแล้ว มาใส่อีกข้างก็ได้อีกด้านหนึ่งของตัวเรือก็ได้ นะครับ เสร็จเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ตัดเหมือนเดิม ตัดคือเก่าครับ ตัดทิ้งไปเลย ตัดตัวนี้ทิ้งไป ครับเอาอีกนิดนึง ตัดอีกนิดนึง ได้แล้ว ได้แล้วเราก็เก็บมา ใส่ ช่วงไหนเราจะผ่านไปแล้วเก็บมาใส่เหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมกันเลย นำกาวร้อนหยดลงไป นะครับใจเย็นๆนะครับนำกาวร้อนหยดลงไป หยดลงไปเรื่อยๆ เห็นไหมมองเห็นไหม กาวร้อนอัดลงไป เดี๋ยว กาวร้อนอัดลงไปนะครับ ทีนี้เรารอมันแห้งครับ มือกล้องจับดีๆเด้อมือกล้องเด้อ ค่าตั๋วแพงนี่ สดๆกันเลยนะครับ ที่อู่เรือตอนนี้ยังรับทำอยู่เด้อ นะครับรับทำเหมือนเดิม นะครับลำนี้เป็นเรือ ของ อุบลราชธานี นะครับแต่เป็นตัวเรือ ของใครยังไม่บอกนะครับ เราที่นี้เราก็ ดูมันแห้งนะครับ เรามาดูเลยสดๆเลยครับตอนนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ตรงนี้นี่จะเป็นตรง นี้จะเป็นตรงช่วง หัวเรือครับ นี่หัวเรือเราจะมีหัวเรือมาทดสอบด้วยนะครับ เราจะเอาหัวเรือนำหัวเรือมาทดสอบนะครับ นี่ก็เป็นหัวเรือ และท้ายเรือนะครับ นี่หัวเรือท้ายเรือ วิธีใส่โขนของอู่นี้นะครับจะง่ายๆครับ นี่ครับ เราจะนำ หนีบลงอย่างนี้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วิธีใส่ท้ายเรือเอามาดูกันสดๆเลยทั้งกาวร้อนทั้งอุปกรณ์อะไรเยอะแยะเลยครับตอนนี้ นี่เอามือบังกล้องหน่อย นี่ครับเราก็นำมาใส่ไปเลยสดๆกันเลย นี่ครับ ครับนี่เป็นพี่หน่อง ใช้ลูกลำเพลิน ตอนนี้พี่หน่องแกใส่แล้วนะครับ ใส่ กระจังหน้าหรือว่าหูกระต่ายเข้าไปแล้ว นะครับตอนนี้เราทำให้กันให้ดูสดๆนะครับ มันจะเป็นหูกระต่ายหน้านะครับ อ่ะถือกล้องให้หน่อย อย่ามือบัง มือบัง
อ้าวกล้องอยู่เสร็จนะ ทางไหนทางเนี้ย
ได้แล้วบ่ ถ่ายไม่บ่นะ ไม่ถ่ายไม่บ่
ฮะ
กลับกันบ่นะ ไม่ปิ่นบ่นี่ปิ่นบ่นี่ บ่ได้ตัดต่อได้คลิปดิพี่น้องสดๆเลย ให้เห็นสดๆเลย ไม่มีการตัดต่อนะครับถ้าตัดต่อเดี๋ยวเราจะไม่ทราบขั้นตอนในการทำเรือนะครับเพราะส่วนมากที่เราดูนะครับมันจะมีการตัดต่อแต่นี่เราจะให้ดูกันสดๆนะครับเป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับบรรยากาศทามง บรรยากาศริมห้วยโมงเราเสร็จเราก็ถอดออกทีละตัว เราก็ถอดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ เราก็ถอดไปเรื่อยๆ ถอดไว้เลยครับถอดออกเลย ถอดออกเลยถอดออกเลยนะครับ ถอดออกเรียบร้อยเรามาเล็งดูนะครับว่ามันได้หรือไม่นะครับมันได้ตามที่เราต้องการไหม นะครับเราก็ดูตามสายตาเราครับโอเค ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป สอนวิธีอัดกาบเรือใส่กาบเรือนะครับสำหรับคลิปหน้าเรามาดูว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องหมอผี Channel กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย